มากินกัน มากินกันว่าซะ <laughs> ขนมปัง ขนมปังก้อนหนึ่ง สองก้อน กับน้ำผลไม้ <laughs> อยู่นี่ก็บ่ค่อยมีอิหยัง ก็พักประมาณสิบห้านาที แต่ว่าก็บ่ถึงหรอก ถ้าพักก็ประมาณสิบนาที เพราะว่าเริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่แปดโมงเช้า พออีก อีกสิบนาทีสิบโมงก็จะมีแบบ แต่ละมื้อมันก็จะมีโปรแกรมว่าแบบมื้อนี้เราจะต้องเฮ็ดหยังกับ เอ่อ ผู้เฒ่าแหน่ เฮ็ดงานสันทนาการจะแบบก็บ่ค่อยเมื่อยปานใด มันจะเป็นออกแนวแบบรีแลกซ์มากกว่า แต่ว่าถ้าเราแบบอยู่นี่มันก็จะมีแบบสายงานอื่นเข้ามาเฮ็ดร่วมกัน เป็นผู้ช่วยพยาบาลก็ตื่นเช้าแหน่จักหน่อย แต่ว่าถ้าเฮ็ดเป็นสายฐานะสันทนาการก็สิตื่นสายแหน่ได้ วันธรรมดาก็มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีอิหยังหลาย มาเฮ็ดหยังติ มาเล่นเกม เล่นเกมกับผู้เฒ่าพู้นล่ะ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ได้เวลาแนวกินเที่ยงละก็บ่ค่อยมีอิหยังหลายละเป็นเด็กฝึกงาน แต่ว่าจะต้องเฮ็ดงานแปดชั่วโมงต่อมื้อ ผู้เพิ่นเฮ็ดงานประจำอยู่นี่ เข้างานเจ็ดโมงครึ่ง เลิกบ่ายสอง เป็นเด็กฝึกงานแปดโมงฮอดห้าโมงแลงกัก เงินบ่ได้พร้อมเดะ มาเฮ็ดด้วยใจล้วนล้วน <laughs> แต่ว่าก็ค่าตอบแทนก็คือใบเกรด อาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่ฝึกงานอาทิตย์สุดท้าย ก็เหลือเวลาอีกประมาณสี่มื้อก็คือ ก็คือจบ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือฝึกมาแล้วประมาณห้า ห้าอาทิตย์แล้ว เพราะว่าฝึกงานปีสุดท้ายคือสอบไปแล้ว สอบจบ สอบข้อเขียน สอบภาคปฏิบัติไปแล้ว แล้วก็มันหลักสูตรสองปี ก็เทื่อนี้เป็นเทื่อสุดท้ายที่ได้มาฝึกงานอยู่นี่ แล้วก็มาเบิ่งว่าสิจั่งใดต่อไป ก็คิดยากอยู่ มาเรียนก็ ก็บ่ง่าย เฮ็ดงานก็ ก็บ่ง่าย แฮ่งเฮ็ดงานนำผู้เฒ่า ลางคนเพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะ ส่วนมากผู้เฒ่าอยู่นี่เพิ่นสิเป็นโรคความจำเสื่อมหลาย หลงหลงลืมลืมแหน่ อารมณ์ก็สิแปรปรวนจักหน่อย แต่ว่าก็บ่ซีเรียส บ่มีอิหยังที่แบบเกินความสามารถ <laughs> เพื่อนร่วมงานก็ใจดี บ่แม่นเว้าประชดเดะนี่ แบบใจดีอีหลี เว้าเล่นเว้าม่วนเว้าหัว ใจดีช่วย เรามีปัญหาหยังก็ช่วยเหลือ <coughs> แต่บ่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้กับทุกคนบ่เด้อ แต่ว่าสำหรับตัวเราเอง คือถ้าบอกว่าเออมื้อนี้จั่งซั้นจั่งซี้เด้อ เพิ่นก็โอเคบ่มีปัญหา นี่คือข้อดีของเพื่อนร่วมงานอยู่นี่ มาขนาดเป็นเด็กฝึกงานซื่อซื่อเพิ่นก็ ก็ช่วยเหลือเต็มที่อะ แล้วเราค่าตอบแทนเป็นสินน้ำใจ มื้อนี้อากาศดีก็สิพาเพิ่นออกไปย่าง เฮ็ดงานสันทนาการก็บ่ค่อยมีอิหยังหลาย พาเพิ่นเล่น พาคุย แล้วก็มื้อใดอากาศดีก็พาเพิ่นออกไปย่าง ไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เพราะว่าแบบอยู่นี่มันก็ตื่นเช้าขึ้นมาจ้าก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็เช้า กินข้าวเช้าแล้วก็ท่ากินข้าวเที่ยง ท่ากินข้าวเที่ยงแล้วก็ท่ากินของว่างพักบ่ายแหน่ นอกนั้นก็ท่ากินข้าวแลง มันก็เลยมีสายอาชีพนี้ขึ้นมาว่าแบบเออสันทนาการต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ เพราะว่าให้แค่มาดูแลมันมันบ่พอ มันจะเฮ็ดให้ให้ผู้เฒ่าอยู่นี่เพิ่นเครียดจั่งซี้แหม บัดทีนี้ก็หน้าที่เราแล้วบัดนี้ ก็มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าก็โอเคนะ มื้อนี้อากาศดีก็พาออกไปย่าง เทื่อละไปได้สองคน ผู้หนึ่งยู้ ผู้ใดนั่งรถเข็นก็ยู้เพิ่นไป ก็เว้าก็คุยสัพเพเหระ ผู้ใดย่างได้แหน่ก็ค่อยค่อยย่างไปนำกัน ยู้รถเข็นไป แต่ผู้เฒ่าอยู่นี่เพิ่นแข็งแรงนะ ลางคนแบบมีอยู่นี่เกือบร้อยเกือบสิร้อยปีแล้วอะ เพิ่นยังแบบกินข้าวได้เอง เว้าคุย แต่ว่าก็จะแบบบ่ค่อยแข็งแรงปานแหน่ จะว่าบ่แข็งแรงก็ก็แข็งแรง แต่ว่าก็หลงหลงลืมลืมแหน่ลางเทื่ออิหยังจั่งซี้ก็โอเคอยู่ พูดถึง แต่ว่าเพิ่นยังคุยยังสื่อสารยังได้ทุกอย่าง อยู่นี่แบบน่าจะประมาณแปดสิบแปดสิบอัปมั้ง มีส่วนน้อยที่จะที่จะประมาณเจ็ดสิบนี่จะน้อย นอกนั้นก็คือแปดสิบอัพ เพราะอยู่นี่คนเขาแข็งแรงนะเฮ็ดงานจนถึงหกสิบหกสิบห้าหกสิบเจ็ดปีถึงจะเกษียณ คนอยู่นี่ยังแบบถือว่าแข็งแรงแล้วก็ก็โอเคอะ ลางคนก็ถ้าป่วยก็คือก็คือนั่งรถเข็นไปเลยอิหยังซี้แหม แต่ว่าส่วนรวมแล้วก็โอเค บ่มีหยังหลาย อาทิตย์สุดท้ายสิฝึกงานแล้วก็ท่าให้เพิ่นเซ็นเอกสารเท่านั้นล่ะ บ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังก็ช่างอยู่นี่ ใบกระดาษล้วนล้วนจ้า กฎระเบียบก่อนที่สิเข้างานหรือว่าเลิกงานเจ้าจั่งใดเท่าใดก็คือ เยอรมันเป็นประเทศที่ใช้ใบกระดาษ มีสัญญา มีเป็นเด็กฝึกงานต้องเซ็นสัญญา ต้องมีเอกสาร ถ้ามันก็หลายอะ เพราะว่าอยู่นี่เราบ่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นได้ว่าการเฮ็ดงานเป็นจั่งใด เว้าให้ฟังแบบเป็นรวมรวมได้ แต่ว่าถ้าเจาะลึกหรือว่าแบบอันนั้นมันคือ มันจะเป็นประมาณว่าคือสิทธิส่วนบุคคลอยู่นี่เขาจะเคร่งมาก นี่คือตอนตอนนี้คือถ่ายอยู่ในในห้องเฮ็ดงาน แต่ว่าถ่ายเห็นได้แค่ผนัง นอกนั้นถ่ายเห็นบ่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วมันกฎหมายเขา เขาเขาเขียนไว้แล้ว จะจะต้องได้รับอนุญาต ถ้าบ่ได้รับถ้าเกิดว่าเพิ่นบอกว่าบ่เธอถ่ายบ่ได้ก็คือบ่ได้ ก็เลยว่า เออ นี่ก็ขอถ่ายแหน่เด้อถ่ายให้เห็นเจ้าของ <laughs> ถ่ายให้เห็นแค่ตัวเจ้าของพอ เสียงพวกเธอหรือว่าแบบอย่างอื่นจะบ่เข้าไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเลย ก็เลยโอเค เพิ่นก็เลยโอเคคันซั้นก็ก็ถ่ายได้ ก็เลยมื้อนี้ก็มาเว้าประสบการณ์ให้ฟังว่าอยู่นี่เป็นจั่งใด แต่รวมรวมแล้วในตัวเราเองนี่คือบ่เคยมีปัญหาบ่เคยมีปัญหากับไปฝึกงานอยู่ไสก็ช่างบ่เคยมีปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานเลย ทุกคนใจดี แบบใจดีอีหลี เพิ่นคนเยอรมันใจดี ผู้เฒ่าจั่งซี้ก็ใจดี มื้อนี้บอกว่า เออ อาทิตย์นี้ฝึกงานอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะ จะบ่ได้พ้อกันแล้ว โอ้ ฉันล่ะเสียดายเธอนี่ เธอก็มาหาฉันแหน่เด้อฝึก อั่น ฝึกงานแล้วแล้วก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยโอ้บ่ถิ้มดอกเดี๋ยว อั่น ถ้ามีเวลาก็สิมาคือเก่าก็เลยว่าจั่งซี้ <coughs> เพราะว่ารอบที่แล้วอะก็มาฝึกนี่คือกันหกอาทิตย์ บัดทีนี้พอพอ เอ่อ เทื่อนี้มาฝึกก็เลยว่า เออ ถ้าอยู่นี่มันก็โอเคก็ถูกใจ ก็เลยบอกหัวหน้าว่า เออ หัวหน้าเธออย่าเพิ่งไปรับผู้ใดมาเพิ่มเด้อ ขอให้ขอให้ฉันแบบ ฉันสิเขียนใบสมัครไว้เลย ฉันบอกฉันเขียนใบสมัครไว้ก่อนที่ฉันสิได้ ก่อนที่ก่อนที่สิได้มื้อ เอ่อ มื้อว่าเราสิได้ฝึกมื้อใดอะ ก็เลยบอกหัวหน้าไปว่า เออ อย่าเพิ่งรับผู้ใดเข้ามาเด้อ <laughs> หมายถึงเด็กฝึกงานอะนะ แบบ เอ่อ ฝึกงานจบฉันอยากมาฝึกอยู่นี่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน เพิ่นก็โอเคคันซั้นก็ฉันสิบ่รับผู้ใด ก็สรุปว่าก็ผ่านมาห้าอาทิตย์ อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่หกก็อยู่นำจนฮอดซุมื้อนี้ เฮ็ดเบิดซุอย่าง มีอย่างเดียวที่บ่เฮ็ดที่คือหน้าคอมเด็กฝึกงานยังยังเพิ่นยังบ่ให้แบบลงคอมว่า เอ่อ เขาสิเอิ้นว่าหยังอะ มื้อนี้มื้อนี้ เอ่อ เฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้ คือเราบอกเพิ่นได้ว่าผู้เฒ่าเพิ่นมีปัญหาอิหยังเราก็บอกกับหัวหน้าไปกับเพื่อนร่วมงานไปว่า เออ เพิ่นต้องการอันนั้นอันนี้เด้ออิหยังจั่งซี้ คือมันจะมีโทรศัพท์แม่นบ่ล่ะว่าแบบ เออ ถ้าผู้ใดมีปัญหาก็คือโทรบอก เพิ่นก็สิมามาช่วย แต่ว่าเราเป็นเด็กฝึกงานเราก็เฮ็ดหยังได้บ่หลายปานใดจั่งซี้แหม ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ พักเบรกเดี๋ยวก็สิได้ไปเฮ็ดงานต่อ ถ้าเกิดว่าอิหยังจั่งใดก็เดี๋ยวสิมาเว้าสู่กันฟังใหม่